สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์มาช้านะคะ วันนี้ วันนี้มาช้านิดนึง สวัสดี สวัสดีวันศุกร์ พรุ่งนี้ก็เสาร์อาทิตย์แล้ว ก็จะได้พักผ่อนกันแล้ว แอดก็จะได้พักผ่อน เมื่อวานนี้ไมเกรนขึ้น หนักมาก ต้องใช้ยาสอง สองครั้งเลย เมื่อวานนี้